สวัสดีค่ะ สวัสดีอาโอมัสึนะคะ วันนี้นะคะเป็นตัวแทนสมาชิกกิลด์เนเมซิสนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่กิลด์เนเมซิสนะคะ ใครที่สนใจอยากมาเป็นสมาชิกของเรานะคะ เชิญเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เฟซเพจเพจ Facebook เออเพจ Facebook นะคะของ Nemesis นะคะ รวมถึงในเกมนะคะ ใครเห็น Nemesis ของเรานะคะ สมัครสมาชิกที่นั่นได้เลยนะคะ นี่นะคะ Nemesis ของเราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ กิลด์ของเรานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะมี on ที เอส นะคะ เราอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถามได้สอบถามได้นะคะ พี่ๆทุกคนใจดีทั้งนั้นเลย ทั้งพี่เคนะคะ พี่เต้นะคะ พี่นิกกี้นะคะ น้องหนูดีนะคะ พี่ลิศและก็พี่ท็อป และพี่อีกหลายๆคนนะคะ ไม่อยากจะไล่คือมันเยอะมาก อยากให้ทุกคนมาเป็นเพื่อนของเรานะคะ มาเป็นส่วนหนึ่งของ Nemesis นะ สโลแกนของเราสั้นๆค่ะ เพื่อนเต็มร้อยนะคะ ให้เพื่อนเต็มร้อยจากใจของ Nemesis เลยนะคะ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะคะ บ๊ายบาย